แบบฝึกการรับลูกเสิร์ฟ แบบฝึกที่หนึ่ง รับลูกเสิร์ฟด้านหน้า ผู้รับลูกเสิร์ฟยืนอยู่เส้นหลัง ผู้เสิร์ฟเสิร์ฟลูกไปด้านหน้าของผู้รับเสิร์ฟ ผู้รับเสิร์ฟเคลื่อนที่เข้ามาหยุดอย่างรวดเร็ว แล้วรับลูกเสิร์ฟด้านหน้า แล้วเคลื่อนกลับไปยังที่เดิม แบบฝึกที่สอง รับเสิร์ฟด้านหลัง ผู้รับลูกเสิร์ฟยืนอยู่เส้นเขตรุก ผู้เสิร์ฟเสิร์ฟลูกข้ามศีรษะมาทางด้านหลังของผู้รับเสิร์ฟ ผู้รับเสิร์ฟเคลื่อนที่ถอยหลังอย่างรวดเร็ว แล้วรับลูกเสิร์ฟด้านหน้า แล้วเคลื่อนกลับไปยังที่เดิม แบบฝึกหัดที่สาม รับเสิร์ฟผสมด้านหน้าและด้านหลัง ผู้รับลูกเสิร์ฟยืนอยู่เส้นเขตรุก ผู้เสิร์ฟเสิร์ฟลูกไปด้านหน้าและหลังของผู้รับลูกเสิร์ฟ สลับการเสิร์ฟ ผู้รับเสิร์ฟเคลื่อนที่ถอยหลังหรือเดินหน้ารับลูกเสิร์ฟแล้วเคลื่อนกลับไปยังที่เดิม แบบฝึกหัดที่สี่ รับเสิร์ฟด้านข้าง ซ้ายและขวา ผู้รับลูกเสิร์ฟยืนอยู่ห่างจากเส้นข้าง สาม เมตร ผู้เสิร์ฟเสิร์ฟลูกไปด้านข้างของผู้รับเสิร์ฟ ผู้รับเสิร์ฟเคลื่อนที่ด้านข้าง รับลูกเสิร์ฟแล้วเคลื่อนกลับไปยังที่เดิม แบบฝึกที่ห้า รับลูกเสิร์ฟโดยผู้เล่นแดนหลังสามคนไม่เปลี่ยนตำแหน่ง ผู้รับลูกเสิร์ฟยืนอยู่แดนหลังสามตำแหน่ง ผู้เสิร์ฟเสิร์ฟลูกไปยังแดนหลังสามตำแหน่ง ผู้รับลูกเสิร์ฟ รับลูกเสิร์ฟแล้วเคลื่อนกลับไปยังที่ตำแหน่งเดิม แบบฝึกที่หก การรับเสิร์ฟโดยผู้เล่นแดนหลังสามคนเปลี่ยนตำแหน่ง ผู้รับลูกเสิร์ฟยืนอยู่แดนหลังสามตำแหน่ง ผู้เสิร์ฟเสิร์ฟลูกไปยังแดนหลังสามตำแหน่ง ผู้รับลูกเสิร์ฟเคลื่อนที่ด้านข้าง รับลูกเสิร์ฟแล้วเคลื่อนเปลี่ยนตำแหน่ง แบบฝึกที่เจ็ด รับลูกเสิร์ฟต่างระดับและทิศทางสองจุด ตำแหน่งที่หนึ่งและสอง ผู้รับลูกเสิร์ฟยืนอยู่แดนหลังตำแหน่งที่หนึ่ง ผู้เสิร์ฟคนที่หนึ่งยืนเสิร์ฟจากเส้นหลังมายังแดนหลังตำแหน่งที่หนึ่ง ผู้เสิร์ฟคนที่สองยืนบนกล่อง แล้วเสิร์ฟไปยังตำแหน่งที่สอง ผู้รับลูกเสิร์ฟรับบอลเสิร์ฟจากสองจุดที่มีความแตกต่างให้เข้าเป้าหมาย แบบฝึกที่แปด รับลูกเสิร์ฟต่างระดับและทิศทางสี่จุดตำแหน่งที่หนึ่ง ผู้รับลูกเสิร์ฟยืนอยู่แดนหลังตำแหน่งที่หนึ่งผู้เสิร์ฟคนที่หนึ่งยืนเสิร์ฟจากเส้นหลังและมายังแดนหลังตำแหน่งที่หนึ่ง ผู้เสิร์ฟคนที่สองยืนบนกล่องและเสิร์ฟไปยังตำแหน่งที่หนึ่ง ผู้เสิร์ฟคนที่สามยืนเสิร์ฟจากเส้นหลังมายังแดนหลังตำแหน่งที่หนึ่ง ผู้เสิร์ฟคนที่สี่ยืนบนกล่องและเสิร์ฟไปยังตำแหน่งที่หนึ่ง ผู้รับลูกเสิร์ฟรับบอลเสิร์ฟจากการเสิร์ฟที่มีความแตกต่างให้เข้าเป้าหมาย หมายเหตุผู้เสิร์ฟควรยืนในตำแหน่งที่มีความแตกต่างกัน